สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับ กับโหมดสอบประมวลนั่นเองนะ ในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นในส่วนของสอบยิงปืนครั้งที่ เก้า นะครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็มีกฎดังนี้เลย อย่างแรกนะครับ เรื่องสนามสอบก็จะเป็นสนามสอบในเมืองนะสำหรับครั้งนี้ แล้วก็สอบยิงปืนนะครับ จะเป็นยิงกล่องตุ๊กตานะ เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็จะเจอกับกล่องตุ๊กตาประเภทเกราะหนักนะครับ หรือเกราะสีเหลืองนั่นเอง แล้วก็กฎพิเศษข้อแรกก็จะเป็นการ buff เพิ่มค่าโจมตีให้กับนักเรียนประเภท special หรือนักเรียนนอกสนามนะครับ ก็จะทำให้ไม่ว่าจะเป็นตัวของคารินร่างปกตินะ อายาเนะที่เป็น Tactical Support ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นอุทหะก็ได้นะสำหรับรอบนี้ สาม ตัวเด็ดเลยนะครับ แล้วก็กฎพิเศษอีกข้อนึงก็จะเป็นการเพิ่มความเสียหายที่ศัตรูจะได้รับเนี่ยเพิ่มขึ้นตามจำนวน debuff ที่ฝั่งศัตรูได้รับนั่นเองนะครับ ก็คือ debuff สีฟ้าเนี่ยแปะให้ฝั่งศัตรูก็จะโดน damage แรงขึ้นประมาณนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น debuff อะไรก็ตามนะ สูงสุด สี่ อัน ความเสียหายแรงขึ้น สี่ stack นั่นเองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้สำหรับกฎพิเศษ ส่วนการสอบครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างหินสำหรับคนที่ตัวละครไม่พร้อมจริงๆนะ ส่วนของผมใช้ทีมไหนไปรับชมกัน สำหรับทีมที่หนึ่งที่ผมจะใช้นะครับ ผมจะใช้อุทหะเป็นตัว damage หลักเลยนะ เป็นตัวเดียวเท่านั้น แล้วก็มีชิโรโกะชุดว่ายน้ำเป็นตัวช่วยเสริมเรื่องค่า cost เพิ่มเติมนะครับ ส่วนอาคาเนะกับอิซุนะเนี่ยเอามา debuff แล้วก็ยูสึเอามายิงปกติเนี่ยแหละนะครับ เพื่อทำ damage เพิ่มเติมได้ประมาณนี้ สำหรับทีมนี้นะครับ มี trick เล็กๆน้อยๆให้ก็คือเรื่องของการใช้ป้อมปืนอุทหะนั่นเอง ตอนใช้นะครับในช่วงกล่องแรกกับกล่องสองเนี่ย
驚異的な技術
เอาวางไว้สุดระยะด้านขวาสุดไปเลยนะ
スタジオに焼き付けるという。
อ่า เพราะว่าหลังจากที่กล่องแรกพัง ป้อมนี้ก็ยังใช้กับกล่องที่สองได้ต่อนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็หลังจากจบกล่องที่สองไปก็ทำการวางอยู่บริเวณหน้าป้าย
この椅子が
ระยะตรงนี้ก็จะอยู่ในระยะกล่องพอดี
君らの破滅。
เท่านี้ก็ชิวๆแล้วนะครับ
やりましたよ、アリス殿。絆たちの勝利ですね。
ทีมที่สองนะครับก็ใช้เป็น damage คารินนะสำหรับตัว special แล้วก็ยืมชิโรโกะชุดว่ายน้ำเพื่อนมานะครับ ก็เพื่อที่ว่าจะได้ลดค่า cost ด้วยตอนต้น แล้วก็เร่งค่า cost เพิ่มเติมให้ ส่วนตัวในสนามก็จะใช้เป็นซากิชุดว่ายน้ำนะครับกับโนอาที่เอาไว้ตัว debuff ส่วนสองพี่น้องน้ำเขียวน้ำแดงก็เอามาเป็นตัว damage ยืน field เฉยๆ เพื่อมีบางจังหวะได้วน skill นั่นเองนะครับ ทีมนี้นัดแรกของคารินนะครับที่ใช้เนี่ยต้องคลิ หรือถ้าเกิดใคร damage แรงพอให้พังภายในหนึ่งครั้งเนี่ยก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ อันนี้คือไม่คลินะ
整理はこの
และกล่องต่อไปเนี่ยเราค่อยเริ่มใช้ในส่วนของ debuff นะครับ และระหว่างวนก็พยายามจ่ายหน้า skill อื่นๆนะ แล้วก็เก็บคารินไว้ที่กล่องสุดท้ายนะครับ ประมาณนี้
整理はこの辺にしておきましょうか。
และตอนยิงกล่องสุดท้ายนะครับ ก็ทำการ debuff ใส่
私の知識がお役に立てるなら
ก็เป็นอันจบนะครับ เพราะคารินยิงแรงมาก
私たちの勝利です。
ทีมสุดท้ายนะครับก็ใช้เป็นทีมมิกะชิริโน่นะ แล้วก็มีชุนช่วยเล่นคอร์สตอนต้นนะครับ special เป็นฟูกะปีใหม่กับฮิมาริ อันนี้ก็เอากล้ามเนื้อชนไปเลยนะครับ ประมาณนี้ สำหรับทีมนี้คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับ มาถึงลด cost แล้วก็รอคอร์สหกให้มิกะยิงพร้อมกับ buff ของฮิมาริ
たくさんありますよ。
จากนั้นก็ทำวนแบบนี้ไปเรื่อยๆทั้งสามกล่องเลยนะครับ
進ませないよ。
แค่นี้เองสำหรับทีมมิกะ
この勢い給食部の特製おせちです。ここは私が守るから。
みんな、こっちよ。
興味深い結果です。給食部の特製おせちです。びっくりしました。ここは私が守るから。
みんなご苦労様でした。
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสอบยิงปืนครั้งที่เก้าในรอบนี้ ก็ถือว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญเนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่พร้อมนะขนาดของผมเนี่ยเตรียมมาเกือบจะสุดทั้งตัวคารินเองอุทหะผมก็ปั้นมาสุดแล้วนะก็ยังเกินมาแค่สองร้อยแต้มเท่านั้นเองสำหรับใครที่ไม่ได้ปั้นตัว special เอาไว้เนี่ยเอาให้ผ่านระดับสี่ทั้งสามทีมก็เพียงพอแล้วนะในส่วนทีมนะครับถ้าเกิดใครไม่ได้ปั้นตัว special เอาไว้ก็อาจจะลองใช้มิกาสองทีมดูก็แล้วแต่นะครับยืมเพื่อนหนึ่งทีมใช้ของตัวเองหนึ่งทีมจากนั้นก็ไปปรับจูนทีมแต่ละทีมเนี่ยให้มันเล่นได้ทั้งคู่นะครับประมาณนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้กันหรือถ้าใครมีไอเดียเจ๋งๆก็ลองพิมพ์ลงคอมเมนต์ด้านล่างดูนะครับก็ผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วแล้วก็เผื่อจะได้ช่วยเหลือคนที่เข้ามาดูเพิ่มเติมด้วยนะครับประมาณนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากสนับสนุนก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย